ฉันขี้เกียจตามเช็ดตามเก็บให้แกแล้ว
แกบ่นฉันทุกวันจนฉันหูฉันชาหมด
นิสัยอย่างเงี้ยคงหางานได้เหรอ
ฉันไม่ง้อหรอกบ้านกระจอกกระจอกแบบเนี้ย
แกเลิกอ้างว่าแกลืมสักทีได้ปะ
กลับไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเถอะ
ต้องรอให้มันไหม้บ้านฉันก่อนใช่ไหม
ทำไมแกพูดจามาหมาแบบเนี้ย
อ้าวหลิวแกจะไปทำงานแล้วเหรอ
เออเออใช่ฉันกลัวสายน่ะฉันไปก่อนนะ
ยายหลิวทำไมแกไม่ล็อกประตูบ้าน
อ๋อ ฉันน่าจะลืมอ่ะแกก็กลับมาแล้วนี่แกจะได้ไม่ต้องเปิดบ้านสะดวกดีออกฉันไปก่อนนะ
เอายายหลิวแกเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยนะ โอ๊ยนี่ขิด โอ๊ยใครมาเปิดแก๊สทิ้งไว้เนี่ย ยายหลิวแกเปิดแก๊สทิ้งไว้เหรอ
อ๋อเมื่อกี้ฉันต้มมาม่าเองแหละน่าจะลืมปิดแก๊สแล้วมั้ง ดูหน่อยสิ ขอโทษด้วยแล้วกันนะ
หลิว ถ้าแกลืมแบบนี้แล้วบ้านฉันไฟไหม้แกก็ไม่ได้ปิดแกจะทำยังไง
น้ำต้มมาม่าแค่เนี้ยไม่ทำให้ไฟไหม้บ้านได้หรอกนี่แกก็พูดเวอร์เกิน
แค่นี้เหรอต้องรอให้มันไหม้บ้านฉันก่อนใช่ไหมแกถึงจะรู้สึก
แต่ตอนเนี้ยก็ยังไม่ทันได้ไหม้บ้านแกนี่แกจะโวยวายทำไมน้ำบทเป็นคนแก่ไม่ได้
โอ๊ยยายหลิวนี่นะ โอ๊ย ยายหลิวเปิดน้ำทิ้งไว้อีกแล้วเหรอเนี่ย ยายหลิวลงมานี่สิ
เออ แกมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
แกเปิดน้ำในห้องน้ำทิ้งไว้ฉันไม่รู้ว่าค่าน้ำฉันปาไปเท่าไหร่แล้ว
เออฉันน่าจะลืมอะแกขอโทษด้วยแล้วกันนะ
นี่แกลืมอีกแล้วเหรอ แกมาอยู่บ้านฉันก็ช่วยกันประหยัดหน่อยสิ
โอ้ยก็ฉันลืมนี่ แต่ไม่เห็นแกต้องพูดขนาดนี้เลยป่ะยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน ถ้าการที่ฉันไปอยู่บ้านแกไม่ทำให้แกวุ่นวายและเป็นทุกข์ขนาดเนี้ย ฉันไปอยู่ข้างนอกก็ได้นะ
ฉันไม่ได้บอกว่าแกวุ่นวายแต่การที่มาอยู่บ้านฉันน่ะแกก็ต้องรู้จักเกรงใจบ้าง
เออฉันรู้แล้วแกเลิกบ่นได้ละ งั้นต่อไปอ่ะฉันจะระวังให้มากกว่านี้แล้วกัน
นี่ยายหลิว แกรับปากฉันแล้วนะ อย่าทำอย่างนี้อีกล่ะ ฉันขี้เกียจตามเช็ดตามเก็บให้แกแล้ว
ตายแล้ว ทำไมปล่อยให้น้ำแข็งละลายเลอะเต็มโต๊ะอย่างนี้เนี่ย
อะไรของแกเพชร มาถึงบ้านคนอื่นก็โวยวายซะละ
ไม่ให้ฉันโวยวายได้ยังไงล่ะ ดูสิเนี่ย เปียกไปหมดแล้ว
เออมันแค่แค่นิดเดียวเองอย่าเวอร์
อะไรกันพวกแก จะเสียงดังกันทำไม เกรงใจข้างบ้านเขาบ้างสิ แล้วทำไมบ้านเปียกอย่างเงี้ย
อ๋อเมื่อคืนฉันกินน้ำแดงแล้วลืมเก็บถุงน้ำแข็งน่ะแต่แกไม่ต้องห่วงหรอกฉันเก็บเอง
แกลืมอีกแล้วเหรอหลิว เมื่อไหร่จะเลิกมักง่ายสักที ที่ฉันให้แกอยู่บ้านเนี้ย เพราะว่าแกเดือดร้อน
น้ำแกก็หยุดบ่นได้แล้วแกบ่นฉันทุกวันจนฉันหูฉันชาหมด และที่ฉันมาอยู่บ้านแกน่ะฉันไม่ได้อยู่ฟรีๆฉันก็ช่วยแกทำความสะอาดบ้านตลอดไม่ใช่เหรอ
ใช่ แกช่วย แต่แกช่วยทำลายมากกว่า วันก่อนแกออกจากบ้านก็ลืมล็อก ถ้าโจรเข้าบ้านขึ้นมา แกจะทำยังไงหลิว
ก็ฉันลืมจะให้ทำยังไง
แกเลิกอ้างว่าแกลืมสักทีได้ปะ แกไม่ได้ลืมเว้ย แต่แกมันมักง่าย ฉันพูดแบบนี้ทุกวัน จนปากจะฉีกถึงหูแล้ว
พอก่อน ในฐานะที่ฉันเป็นเพื่อนนะ แกมาอยู่บ้านน้ำก็ควรปรับตัวให้เข้ากับน้ำสิ แล้วก็ควรช่วยน้ำทำความสะอาดบ้าน ไม่ใช่ทำตัวมักง่ายเหมือนที่ผ่านมา เพราะถ้าแกยังนิสัยอย่างนี้อยู่ แกก็ไปอยู่กับใครไม่ได้
ถ้าฉันไม่อยู่บ้านน้ำฉันก็ไปอยู่บ้านแม่ฉันก็ได้ ฉันไม่ง้อหรอกบ้านกระจอกกระจอกแบบเนี้ย
โอ้โห พูดแรงไปปะ ถ้าคุณหนูมาก ทำไมไม่กลับไปอยู่บ้านแฟนเก่า บ้านแฟนแกล่ะ อ๋อ หรือว่าเขาก็คงรับนิสัยแย่ๆของแกไม่ได้เหมือนกับพวกฉัน
อีเพชร
พอ พอสักทีเถอะ หลิว ถ้าแกอยากจะอยู่บ้านฉันต่อ แกก็ต้องปรับตัวเอง แล้วก็เลิกมักง่ายซะ
แกนี่น่าเบื่อจริงๆเลยเนาะ ถ้าไม่อยากให้ฉันอยู่บ้านก็บอกกันตรงๆไม่เห็นต้องอ้อมค้อมและทำแบบนี้เลย
โอ๊ย ทำไมฉันถึงมีเพื่อนมักง่ายแบบนี้นะ
ฉันละเชื่อเขาจริงๆเลย ไม่เป็นไรนะแก เดี๋ยวฉันช่วยเช็ดพวกนี้เอง
อืม ขอบใจนะแก
แก ฉันว่าตัวนี้ก็สวยนะ
อืม
แกใช่หลิวปะวะ
ใช่ไม่ใช่ฉันไม่สนใจหรอก
หลิว มานี่ก่อนสิ
น้ำ
นี่แกจะไปไหนอะหลิว
เออเราว่าจะกลับบ้านน่ะ เราอยู่กับใครไม่ได้เลย ไปหาแฟน แฟนก็บอกเลิก
นิสัยมักง่ายอย่างเงี้ยใครจะทนได้
เราไม่ได้มักง่ายนะ เราแค่ขี้ลืมเฉย
ฉันเข้าใจนะว่าแกขี้ลืม แต่บางทีการขี้ลืมของแกอะมันสร้างความเดือดร้อนให้คนรอบข้างฉันว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะ
ๆฉันขอโทษแกด้วยนะ กับเรื่องที่ผ่านมา ฉันตัดสินใจแล้วล่ะ ว่าจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่ จะได้ไม่เป็นภาระให้คนอื่น
กลับไปอยู่กับพ่อแม่ก็ไปเป็นภาระให้เขาอยู่ดี เปลี่ยนที่อยู่แต่ไม่เปลี่ยนนิสัยยังไงก็เหมือนเดิม
พอเถอะเพชร ยังไงหลิวเขาก็เป็นเพื่อนเรานะ
เพื่อนเหรอ เพื่อนที่ชอบสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ฉันไม่นับเป็นเพื่อนหรอก
เพชร ทำไมแกพูดจาหมาๆแบบเนี้ย
เพชร หลิว ถ้าแกกลับไปอยู่บ้าน แกก็ต้องลาออกจากงานนะสิ
ก็คงต้องอย่างนั้นแหละน้ำ
นิสัยอย่างเงี้ยคงหางานได้เหรอ กลับไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเถอะ
หลิว อย่าหาว่าฉันสอนเลยนะ แกไปอยู่ห้องเช่าก่อนไหม แกจะได้รู้จุดบกพร่องของตัวเอง และอีกอย่างจะได้ไม่ต้องออกจากงานด้วย
ก็ดี จะได้รู้คุณค่าของเงินและสิ่งของ
ฉันขอบใจน้ำมากนะ ที่ยังให้คำแนะนำฉันอยู่
ไม่เป็นไรจ้า เพชร งั้นฉันว่าเราไปหาห้องเช่าให้หลิวดีกว่า เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน
อืมอืม
ฉันขอบใจพวกแกสองคนมากนะ ที่ยังเข้าใจฉันและยังให้อภัยฉันอยู่ ต่อไปฉันจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น ฉันสัญญาจ้ะ
ก็ขอให้ทำได้ตามที่สัญญาละกัน พวกฉันจะได้ไม่รู้สึกว่าเหนื่อยฟรีที่ช่วยแก
จ้ะ
งั้นเราไปกันเถอะ
มาเดี๋ยวฉันช่วยยกกระเป๋าเอง เห็นตัวเล็กๆอย่างฉันเนี่ย ก็บึกบึนนะจ๊ะ
โอ๊ยแม่สาวบึกบึนกลับมาเอากระเป๋าตัวเองก่อนไหม
เดินเชิดลืมกระเป๋าตัวเองแล้วล่ะ ขอบใจมากนะน้ำ
ไม่เป็นไรไปเถอะไปนู่นแล้วน่ะ
ระวังรถด้วย